มากินข้าวเจ้า ผัดพริกมันก็เลยจาม อัน ตำน้ำพริกข่านะคะวันเนี้ย น้ำพริกข่าใส่ปลาร้า ไข่ต้ม ผักกะหล่ำลวก อันนี้เห็ดขมิ้นนะ เห็ดขมิ้นนึ่ง นี่อย่าง หมูทอดตะวาบแล้ว คนจะถามว่าน้ำพริกข่าทำยังไง เอาข่าสดไปตำกับกระเทียม หอมแดง <coughs> แล้วก็พริก พริกแห้งคั่วนะ บางคนก็ใส่กะปิ แล้วก็ใส่ปลาร้าด้วย แล้วแต่คนนะ แต่สมศรีไม่ใส่กะปินะคะ สมศรีใส่แต่ปลาร้า แล้วก็เอาไปผัดน้ำมัน สำหรับสมศรีนะ ถ้าคนโบราณมันก็จะไม่ผัดน้ำมัน คนโบราณเขาจะไม่ผัดน้ำมันเนาะ สมศรีเป็นคนรุ่นใหม่ <laughs> สมศรีชอบผัดน้ำมัน อร่อยนะ ลองดูนะคะ หมูทอดกระบะอะ มาละ อะไรหมู อยู่เฉยๆลูก แม่กินข้าวก่อน หิวข้าวจะไม่เล่าอ่ะ ผักละนึ่งวะ เดี๋ยวหมอ สมัยเป็นละอ่อนกะ บะน้ำแก้ว <coughs> มันแก้ว เผือก คนเฒ่าเนาะ แม่บัดเอามานึ่งกิน กับข้าวเหมาะ ไข่แก่น เอาใส่ในน้ำพริกเนี่ย แล้วก็จ้ำ จะได้กินหลายๆคน กินคนเดียวมันได้มันมี <laughs> มีไข่แก่นเดียว ประมาณ สมัยแต่ก่อนเนาะ ไข่แก่นใส่ในน้ำพริกเนี่ย จ้ำ มีคนมาสมศรี ปั้นข้าวกำใหญ่ สมัยละอ่อน ตอนเป็นละอ่อนเนาะ บ้านจนนะ เวลากินกับนัก ป้อกับแม่ก็จะโบะจ่ม จะไปกินกับนักให้เด่น กินข้าวนักๆ เอากำใหญ่ๆ เนาะ <laughs> ก็เลยติดนิสัยมาเจ้า จะอิ่มเร็วๆ ไอหมูเปิดประตูได้มาหมูเข้ามา มาเร็ว เปิดคนเดียวมันได้เลยลูก ก็เลยตีนิสัยเนี่ยเขากำใหญ่เห็นปะ พริกเผ็ดขนาดพริกเอามาจากบ้านเนาะ พริกป่นเอามาจากบ้าน เผ็ดมาก เบคอน เหมาะ กับผักละ นึ่งผักละเห็นน้อยถ้าจะเหมาะ ผักก้นถงเพลงจะผักผักก้นถงว่ะ <laughs> อืม กะหล่ำนี่หวานหวาน อันดูหมู ฮัลโหล อันนั้นโอเพ่นเหรอลูก อะไร อืม Thank you พ่อหมอ ไปเลย <coughs> โอเค เผ็ดขนาดพี่อะ วัดนั่ง ไปแล้วเจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม กรุณากดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ